คุณสมบัติที่ควรมีของผู้เล่นโรมมิ่งที่ดี ซึ่งเป็นสาเหตุที่คุณไม่ควรจะเอาใครก็ได้มาเล่นโรมมิ่งโดยจะมีอะไรบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเหตุผลที่คุณไม่ควรจะเอาใครก็ได้มาเล่นโรมมิ่งเพราะตำแหน่งโรมมิ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญต่อทีมมันอย่างมาก ถ้าเทียบกัน ห้า ตำแหน่ง ตำแหน่งโรมมิ่งถือเป็นตำแหน่งที่เล่นยากและสำคัญมากที่สุดในทีมแล้ว เพราะเป็นตำแหน่งที่เชื่อมโยงเพื่อนร่วมทีมเข้าด้วยกัน ทั้งยังเป็นตำแหน่งที่ชี้กระแสเกมไปไม่น้อยกว่า jungle เลยนะครับ เพราะต้องคอยอ่านเกมหาจังหวะหาเพื่อนเล่น ต้องรู้จังหวะของเกมเป็นอย่างดี ว่าจังหวะไหนเล่นได้ จังหวะไหนเล่นไม่ได้ พูดง่ายๆว่าตำแหน่งโรมมิ่งเนี่ยถือเป็นตำแหน่งที่ถ้าใครคิดจะเล่นแล้วเนี่ยต้องอ่านเกมขาดมากๆ ซึ่งถ้าใครที่กำลังจะคอมเมนต์ว่าโรมมิ่งมันเล่นง่ายที่สุดแล้ว นั่นก็แปลว่าคุณเนี่ยยังเข้าไม่ถึงแก่นแท้ของการเป็นโรมมิ่งนะครับ เพราะตำแหน่งโรมมิ่งมันมีอะไรมากกว่าการที่ tank รับ damage หรือหาจังหวะเปิด fight กับเพื่อนนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าตาไหนเราเจอโรมมิ่งที่เล่นไม่เป็นงานเนี่ยเราเล่นโคตรยากเลย ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่เราเนี่ยไม่ควรจะเอาใครก็ได้มาเล่นโรมมิ่งนะครับ เพราะมันเล่นยากกว่าที่คิด โดยคุณสมบัติที่ควรมีของผู้เล่นโรมมิ่งที่ดี ผมก็ได้แบ่งมาดังนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับหนึ่งผู้เล่นโรมมิ่งที่ดีเนี่ยต้องไม่กลัวตายนะครับ ซึ่งคำว่าไม่กลัวตายผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยไปตายโง่ๆนะครับ ซึ่งการที่เราจะตายแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่ามันจะสร้าง impact อะไรให้กับทีมได้บ้าง เช่นถ้าเราเปิด fight ให้กับเพื่อน และเราตายเพื่อนร่วมทีมเจ็บได้หลายตัว อันเนี้ยถือว่าเรียกตายละคุ้มนะครับ หรือจะเป็นในกรณีที่เพื่อนเราเจ็บแล้วเราก็เจ็บเหมือนกัน แต่ถ้าเราเนี่ยเข้าไปช่วยเพื่อนได้และเพื่อนรอดโดยที่เราตายแทนได้เราควรจะทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ฝากถึงไอ้พวกโรมมิ่งที่เวลาเลือดน้อยเนี่ยวิ่งหนีหางจุกตูดไม่คิดจะช่วยเพื่อนนะครับ ถ้าเล่น roam แล้วจะกลัวตายมากขนาดนั้นก็ไปเล่น carry เถอะครับ อย่าเล่น roam เลย มันจะพาทีมเล่นยาก สอง ต้องกล้าเดินในโซนอันตราย ซึ่งโซนอันตรายที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือโซนที่เลยกลางแม่น้ำขึ้นไปพวกพุ่ม L ซ้าย L ขวาพุ่ม Dark Slayer หรือพูดง่ายๆก็คือจุดมืดของ map นั่นเอง ตรงไหนที่มันมืดเราควรจะเดินไปตรงนั้นนะครับ เพราะมันจะช่วยเปิด vision ให้กับทีมทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งในเกม ROV เนี่ยจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของเกมก็คือกลางแม่น้ำนะครับ ทีมไหนคุมกลางแม่น้ำได้ก่อน ก็จะเป็นฝ่ายที่ได้บุกนะครับ เพราะจะไป gank ตามเลนได้ไวกว่า เพราะถ้าหากคุมกลางแม่น้ำไม่ได้เนี่ยเวลา mage จะเดินเติมเลนแต่ละทีเนี่ยก็ต้องเดินอ้อมหลัง buff ใช่ไหมนะครับ แต่ถ้าหากคุมกลางแม่น้ำได้แล้วก็ mage ก็เดินผ่านกลางแม่น้ำไปได้ชิวๆซึ่งเดินไปตรงๆเนี่ยมันเติมเลนได้ไวกว่าการเดินอ้อมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นโรมมิ่งเนี่ยควรจะกล้าเดินในโซนอันตรายนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเพื่อนพร้อมจะซ้อนหรือเปล่า เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะตายฟรีนะครับ ท่องเอาไว้นะครับ เป็นแท้งไม่ได้เป็นอมตะตายได้เหมือนกัน เวลาจะเช็คพุ่มเนี่ยก็ดูด้วยนะครับว่าเพื่อนซ้อนได้หรือเปล่าสามก็คือการอ่านเกมและการตัดสินใจ ผู้เล่นโรมมิ่งที่ดีเนี่ยต้องอ่านเกมเป็นนะครับว่าจังหวะไหนเล่นได้ จังหวะไหนเล่นไม่ได้ ต้องกล้าพาเพื่อนเล่น สร้างจังหวะให้กับทีมเพื่อทำให้เกมเนี่ยได้เปรียบนะครับ ซึ่งการที่เราจะสร้างจังหวะหรือเปิด fight ทำให้ทีมได้เปรียบได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องฝึกจำสองอย่างนี้ไว้นะครับ cooldown item ล้างของโรมมิ่งทีมตรงข้ามกับ flicker ของ mage และ carry ทีมตรงข้ามนะครับ โดย cooldown item ล้างเนี่ยจะ cooldown อยู่ที่ เก้าสิบ วิหรือ หนึ่งนาทีครึ่ง ส่วน flicker เนี่ยจะ cooldown ที่ สอง นาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ฝึกจำเอาไว้นะครับ จะได้เปิด fight ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่ก็คือคุณสมบัติของผู้เล่นโรมมิ่งที่ดีในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มีเทคนิคการเล่นโรมมิ่งมาฝากทุกคนเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยเทคนิคนี้ก็คือเทคนิคการที่เราเนี่ยจะเวลสองก่อนโรมมิ่งทีมตรงข้าม โดยวิธีที่เราจะเวลสองก่อนโรมมิ่งทีมตรงข้ามเนี่ย เมื่อเริ่มเกมมันเนี่ยให้เราเนี่ยไปช่วย mage เคลียร์กลางนะครับ เมื่อเคลียร์กลางเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปช่วยป่าฟาร์มนะครับ จะทำให้เราเวลสองก่อนโรมมิ่งทีมตรงข้ามแน่นอน ส่วนเทคนิคที่สองก็คือเทคนิคที่จะทำให้เราเล่น fight ได้โหดขึ้นนะครับ โดยวิธีก็คือผมจะซื้อ item roam อย่าง Aura Buff ล่วงหน้าไปตลอดเวลานะครับ เมื่อถึงจังหวะ fight และเราก็ใช้ไอเทมล้างไปแล้วเนี่ยเราก็ซื้อ aura buff มาเลยนะครับจะทำให้ทีมของเราเนี่ยเล่นไฟได้นานขึ้น และเมื่อจบ fight เนี่ยเราก็ค่อยกลับไปซื้อล้างเหมือนเดิมนี่แหละครับก็คือเทคนิคที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยเล่นไฟได้เก่งขึ้น และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบร้านเติมเกมปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับร้านนี้ผมใช้บริการประจำ